สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาทำอาหารญี่ปุ่นครับ gyudon gyudon เนี่ยเป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับกิวแปลว่าเนื้อด้งเนี่ยจะเป็นลักษณะของชามข้าวนะครับ ต้องบอกว่ากิวด้งเนี่ยเป็นเมนูยอดนิยมของคนญี่ปุ่นเลยนะครับ คือหอมอร่อยทำง่ายทานได้ทุกเวลาเลย ยิ่งเฉพาะช่วงเวลาเร่งรีบของวันทำงานด้วยเนี่ยกิวด้งถือเป็นเมนูต้นๆ เป็นตัวเลือกต้นๆเลยนะครับ วันนี้ไปทำกิวด้งกันครับ ต่อไปเราจะมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ วัตถุดิบหลักของเราก็คือเนื้อวัวนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็น สันคอสไลด์บางนะครับ เราจะมีหอมใหญ่นะครับ เราจะใช้ประมาณครึ่งหัวครับ หัวนี้น้ำหนัก สามร้อยสามสิบ กรัมครับ ก็จะมีในส่วนของโกโบอันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นรากไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะคล้ายๆหัวมันนะ ตัวนี้สรรพคุณเยอะมากเลยนะครับ ช่วยเรื่องระบบเลือดด้วยนะครับ แล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งนะครับ ที่สำคัญช่วยเรื่องของความดันโลหิตด้วยนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้มเป็นไข่ออนเซนครับ ต่อไปมาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงตัวหลักของเรานะครับ ก็ได้แก่ โชยุครับ ผมเลือก kikkoman โชยุต้นตำรับเคล็ดลับความอร่อยของอาหารญี่ปุ่นและ gyudon ของเรานะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นน้ำซุปปลาแห้งนะครับชิโรดาชินะครับชิโรดาชิตัวนี้เป็นน้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็น kikkoman อายิมิรินนะครับ น้ำจะใสๆแบบนี้เลยนะครับ อายิมิรินทำให้เนื้อนุ่มดับกลิ่นคาวครับ เราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับ ในการต้มแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงด้วยนะครับ แล้วเราจะมีตกแต่งด้วยตัวนี้จะเป็นขิงดองนะครับ แล้วก็จะมีสาหร่ายทะเลครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ เราก็จะมาหั่นโกโบก่อนนะครับ เราจะมาต้มไข่ออนเซนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมต้มน้ำไว้นะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ปิดเตาเลยครับ จากนั้นนะครับ ยกลง เราก็ยกลงไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ พักไว้ให้อุณหภูมิลดลงนะครับ ผม ผมจะพักน้ำต้มไว้ประมาณ ห้า นาทีครับ ตอนนี้ผมก็พักน้ำต้มมาครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ เราก็นำไข่ลงไปแช่เลยครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะ จากนั้นนะครับ จับเวลา สิบเอ็ด นาทีครับ แล้วเราก็เตรียมน้ำเย็นไว้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำแข็งไปด้วย เดี๋ยวเราจะน็อกน้ำเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้ครบ สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับ เราก็ตักไข่ที่เรา ลงแช่น้ำร้อนนะครับ ขึ้นมาแล้วก็น็อกน้ำเย็นทันทีครับ เพื่อหยุด ไม่ให้ไข่สุกมากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเนื้อกิวด้งกันเลยนะครับ ผมใส่น้ำสะอาดลงไปครับ ตามด้วยโชยุนะครับ โชยุผมใช้ kikkoman โชยุตัวนี้นะครับ ตามด้วย น้ำซุปดาชิครับ แล้วก็ อะยิมิรินของ kikkoman นะครับ น้ำตาลทรายแดงครับ หอมใหญ่ที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ไปเลย โกโบ้นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับก็รอให้ตัวน้ำซุปของเราเดือดนะครับ ตอนนี้นะครับตัวน้ำซุปของเราเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเบาไฟนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อของเราลงไปเลย เราก็จะทำการเคี่ยวไฟอ่อนแบบนี้นะครับ เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ตอนนี้นะครับเนื้อของเรานะครับก็ตุ๋นมาได้ที่แล้วนะครับ ผมตุ๋นมาประมาณ สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราตักราดข้าวเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกิวด้งของเรานะครับหรือว่าข้าวหน้าเนื้อน่ากินมากๆเห็นไหมทำง่ายด้วยใช้เวลาสั้นมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องปรุงที่ผมใช้หลักๆเลยนะครับผมจะใช้เป็น kikkoman โชยุนะครับตัวนี้นี่คือแบบต้นตำรับญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็จะมีน้ำซุปแห้งชิโรดาชินะครับตัวนี้นี่คือต้องบอกว่าหอมมากๆเลยนะครับใส่แล้วแบบเพิ่มความหอมอร่อยแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยอะยิมิรินนะครับเป็นสาเกปรุงรสชนิดหวานนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าทำให้ตัวเนื้อของเรามีความมันวาวน่ากินมากๆไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับว่ากิวด้งจานนี้ต้นทุนเท่าไหร่ครับหลังจากที่ดูวิธีการทำกิวด้งกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะครับก็สำหรับเมนูกิวด้งหรือข้าวหน้าเนื้อนะครับก็จะมีส่วนประกอบหลักๆนะครับก็จะมีข้าวญี่ปุ่นนะครับมีในส่วนของเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวสไลด์บางหอมใหญ่โกโบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำสะอาด เครื่องปรุงสำคัญนะครับสามตัวนะครับได้แก่ kikkoman อายิมิรินนะครับเป็นสาเกปรุงรสชนิดหวานนะทำให้เนื้อวัวมีความวาวน่าทานมากๆนะครับแล้วก็มีโชยุ แล้วก็ชิโรดาชิเป็นน้ำซุปปลาแห้งตัวนี้หอมมากๆเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ ตกแต่งด้วยไข่ออนเซนขิงดองแล้วก็สาหร่ายนะครับวัตถุดิบทุกตัวผมใส่ค่ายิวไปครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ผมมีค่าเผื่ออื่นให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้สองพอชั่นสองถ้วยต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์มาดูราคาขายนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเหมาะที่จะขายในร้านอาหารประเภท fast casual นะครับซึ่งต้นทุนจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ สมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ สมมติว่าผมขาย สองร้อยแปดสิบ ก็จะได้กำไรต่อถ้วยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทสามสิบห้าสตางค์ สำหรับเมนูนี้นะครับราคาจะสูงหรือจะต่ำกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราเลือกใช้ด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบในส่วนของตัวเนื้อวัวซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับสามารถเลือกได้ตามความต้องการของเรานะครับสำคัญเลยนะครับรสชาติของกิวด้งของเราเนี่ยจะอร่อยแบบต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเราต้องใช้เครื่องปรุงที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆด้วยแนะนำเป็น kikkoman นะครับสำหรับสามตัวนี้อะยิมิริน kikkoman โชยุแล้วก็ kikkoman ชิโรดาชิลองนำไปฝึกทำกันดูนะครับ